เรื่องเด่นประเด็นดังร่วมขับเคลื่อนตรังให้ดังกว่าเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทาน ให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนและตัวแทนที่เข้ารับมอบหนังสือพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณหอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน ประจำปี 2567 ณ บริเวณหน้าเสาธงอาคารศาลากลางจังหวัดตรัง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล เพื่อเป็นการถวายสักการะและแสดงความกตัญญูกตเวที ณ โรงพยาบาลตรัง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันมหิดล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคล้าหมู่ที่ 13 ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสุพรรณิกา มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดงานโครงการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี 2567 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวต้อนรับบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการแถลงข่าวกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าอันดามันบริเวณลานพื้นที่คริสตจักรตรัง นายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2567 ณ คลองดูหุน หมู่ที่ 9 ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นอรรถศิลป์ถิ่นตรังประจำปี 2567 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตรังหลังเก่า นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงแรมธรรมรินทนา นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรังครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียน นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัยภายใต้กิจกรรมสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนณลานกิจกรรมตลาดกลางเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมอันดามัน International Trail Running 2024 at TRANG ภายใต้โครงการอันดามัน International Trail Running 2024 กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนนโยบายตรังสปอร์ตซิตี้ผ่านกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่มีมาตรฐานในระดับสากลบริเวณวังผาเมฆตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจประตูระบายน้ำหนองตรุดสั่งการทุกหน่วยงานดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังและในวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมสานสัมพันธ์ 22 ปี To be Number One จังหวัดตรังเพื่อรณรงค์ปลุกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่สมาชิกณโรงเรียนบางดีวิทยาคมอำเภอห้วยยอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าอันดามันภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวคุณภาพสูงฝั่งอันดามันเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในเขตเมืองเก่าบริเวณมูลนิธิกุศลสถานตรัง นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว.จังหวัดตรังประจำเดือนสิงหาคม 2567 ณ โรงเรียนท่างิ้วตชด.อุปถัมภ์หมู่ที่ 4 ตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดจากนั้นเวลา 13:30 น.รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการตรวจความพร้อมของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันฐานราบที่ 4 กรมฐานราบที่ 15 และบูรณาการร่วมกับส่วนราชการภายนอกณค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์จังหวัดตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำหลังฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่บริเวณพื้นที่น้ำตกกระช่องโครงการคลองระบายน้ำคลองลำเลียงประตูระบายน้ำคลองนางน้อยอำเภอนาโยงและชุมชนควนขนุนตลาดชินตาอำเภอเมืองตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนบริเวณชายหาดปากเมงพร้อมหาแนวทางป้องกันหลังได้รับผลกระทบจากพายุยางิณบริเวณชายหาดปากเมงอำเภอสิเกา